พลอยเล่นแรงเกินไปพลอยก็ขอโทษทุกคนแล้วพลอยก็ขอโทษเอ็กซ์ด้วยนะคะ
ขอโทษที่ทำให้บอบช้ำขอโทษที่ยังให้เจ็บ
ให้อภัยได้ไหมอะ
เขาจะไม่มีวันให้อภัย เขาจะไม่มีวันให้อภัย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Piploy Channel
พี่พลอย Channel นะคะ
พี่พลอย Channel นะครับ
วันนี้นะคะทุกคนเราก็สองคนนะคะมาเปิดคลิปกันสองคนนะคะ ก็คือว่าพลอยอ่ะอยากจะบอกกับเอ็กว่าพลอยขอโทษ <laughs> อยากจะทำคลิปขอโทษเอ็กนะคะ แล้วก็ขอโทษทุกๆคนนะคะพลอยเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็แทบจะทุกคอมเมนต์เลยแหละ คือตอบพูดไปในทางเดียวกันหมดก็คือเตือนพลอยบอกพลอยว่าพลอยเล่นแรงเกินไปนะ ปกติอะพลอยจะพยายามตอบทุกๆเม้นต์นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนพูดไปในทางเดียวกันคือเสียงเดียวกันหมดพลอยก็เลยอยากจะมาทำคลิปตอบทุกๆคนนั่นแหละตอบทีเดียวเลยนะคะ ก็คือพลอยอ่ะอยากจะขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษเอ็กซ์ด้วยที่ทำให้เอ็กซ์อ่ะเสียใจแล้วก็ทำให้เอ็กซ์เสียความรู้สึกกับสิ่งที่พลอยแกล้งแล้วก็แกล้งแรงเกินไปขอโทษทุกคนด้วยที่พลอยอ่ะเล่นแรงเกินไปแล้วก็อาจจะทำให้หลายๆคนนะคะ ผิดหวังว่าทำไมพลอยเล่นแรงแบบนี้ทำให้เอ็กซ์เสียความรู้สึกแบบนี้นะคะ ทุกคน
ก็ผมเป็นคนบอบบางอะทุกคน
เอ็กโกรธพลอยไหมอ่ะจริงๆอ่ะพลอยอ่ะ ก็ตกใจเหมือนกันที่ว่าเฮ้ยเอ็กทำให้เอ็กร้องไห้เลยอ่ะเพราะว่าคลิปที่ผ่านมามันก็ไม่ถึงขนาดนี้พลอยก็ไม่คิดว่าเอ็กจะร้องไห้ตัวพลอยเองพลอยก็ตกใจมากเหมือนกันก็คือขวัญเสียเหมือนกันคือเห็นน้ำตาเอ็กอ่ะยากนะยากมากๆพลอยก็รู้สึกค่อนข้างที่จะตกใจพลอยก็แบบกลัวเอ็กโกรธจริงๆเหมือนกันจะมาถามความรู้สึกเอ็กว่าเอ็กรู้สึกยังไง
<coughs> ก็โกรธนะครับ โกรธก็โกรธโกรธมากแหละ
แล้วให้อภัยได้ไหมอ่ะ
ก็ฟิลขาดอ่ะ ก็แบบ แต่ก็พยายามแบบว่า ใช้เหตุผลนะครับทุกคน พยายามนะ ก็ทนได้เท่าที่ทนนะครับ
ก็สังเกตเห็นนะว่าเอ็กแบบแทบจะไม่ใช้อารมณ์อ่ะเอ็กค่อนข้างที่ใช้เหตุผลเป็นหลักเลยก็คลิปนี้สอนอะไรหลายๆอย่างก็คือสอนทั้งพลอยแล้วก็เอ็กพลอยก็ รู้ว่าเขาใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ก็ทำให้พลอยรู้ว่าแบบว่าเอ็กรักพลอยแค่ไหนเอ็กรักพลอยแค่ไหน ไม่ได้แบบใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามว่าให้อภัยเธอไหมอะเหรอ เขาจะไม่มีวันให้อภัยเขาจะไม่มีวันให้อภัย ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะ
เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้
แต่มันก็ดีอะตรงที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่
ก็ดีแล้วแหละที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะอะไรหลายอย่างมันก็ที่เราสร้างมามันก็ใช้เวลาเนาะกว่าจะ
ใช่ใช่
สร้างมาด้วยกันมันก็
ใช่
ทั้งความสัมพันธ์ทั้ง ทุกอย่างอะที่มันผูกพันกันอะ
ใช่ทั้งลูกทั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันเริ่ม การที่เราจะไปเริ่มต้นใหม่อะคือ มันยากนะมันไม่ใช่เกมใช่ป่ะล่ะ
อืม
มันไม่ได้ตั้งค่า reset ไว้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้น ตายแล้วจะเกิดใหม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จะเล่นเกมเยอะจะเล่นเกมเยอะ แต่การแกล้งครั้งนี้เอกก็รู้สึกขอบคุณพลอยนะก็คือ
คุณเรื่อง <laughs> ต้องขอบคุณด้วยเหรอว่าทำให้เธอร้องไห้อ่ะ
อย่างน้อยมันก็ยังทำให้เรายังมายิ้มด้วยกันตรงนี้ไง ก็ดีกว่าที่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ต้องแยกทางกันไปอ่ะ ตาม step concept คนเลิกกันนะครับ
<laughs> แต่ว่าเรื่องเนี้ยเรื่องแกล้งเวลาพลอยโดนแกล้งอ่ะพลอยก็โกรธนะตอนที่เราโดนแกล้งแต่พอเรามารู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องแกล้งอย่างเงี้ยคือพอเราใจเย็นพอเรามีสติอ่ะเราก็จะแบบเออมันเป็นเรื่องแกล้งนะอะไรอย่างเงี้ยเราเดินเข้ามาในสายนี้แล้วอ่ะเรามาทำคลิปแกล้งกัน
คือต้องแยกงานกับแยก อารมณ์ตัวเองให้ออกก็คือถ้ามันเป็นพอรู้ว่าเป็นคลิปแกล้งอ่ะมันไม่มีใครปรับอารมณ์ให้มันเป็น
ใช่
ยิ้มได้เลยหรอก
ใช
ก็คือ่มันก็ยังต้องใช้เวลาค่อยๆคุยกันก็
ใช่
ต่างคน ช่วย support กันอย่างพลอยอารมณ์ down อยู่ผมก็ support ให้พลอยรู้สึกดีขึ้นทำอะไรให้พลอยรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม ใช่ ใช่ก็เหมือนคลิปล่าสุดอะทุกคนในกล้องอะอาจจะเห็นว่าแบบมันรุนแรงมากเลยอะไรเงี้ยพอตอนพลอยเฉลยแล้วเอ็กก็ยังโกรธอยู่จริงค่ะเอ็กยังโกรธอยู่เพราะว่าตอนนั้นอะเอ็กกำลังร้องไห้แล้วก็คือเอ็กกำลังเสียใจไม่มีใครที่จะสามารถปรับอารมณ์ได้ทันนะคะแต่ว่าพอหลังกล้องแล้วเราปิดคลิปกันแล้วพอเอ็กตั้งสติได้อะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องแกล้งเพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะก็คงไม่มีเราอยู่กันทุกวันนี้แต่ยังไงอะพลอยก็ยอมรับพลอยนะคะไม่โกรธสักคอมเมนต์เลยจริงๆพลอยกลับเข้าใจว่าใจเขาใจเราเพราะว่าพลอยก็รู้ตัวว่าพลอยอะเล่นแรงแล้วก็สมควรที่จะโดนติสมควรที่จะโดนเตือนอันเนี้ยพลอยเข้าใจพลอยเข้าใจมากจริงๆพลอยก็เลยยอมรับในการกระทำของตัวเองพลอยทำคลิปออกไปให้ทุกคนได้เห็นแบบนั้นทุกคนก็เลยมีสิทธิ์ที่จะว่าพลอยแบบนั้นเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์พูดในสิ่งที่ทุกคนเห็นพลอยก็ยอมรับนะคะว่าพลอยเล่นแรงเกินไปพลอยก็ขอโทษทุกคนแล้วพลอยก็ขอโทษเอ็กซ์ด้วยนะคะ
ขอโทษที่ทำให้ บอบช้ำขอโทษที่ยังให้เจ็บซ้ำ
ก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกคน ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย